สวัสดีค่ะ มาเจอกับแซ่บแบบมัมนะคะ Hello everyone, is welcome to my channel Yummy Mom. You see what I cooking today? I'm cooking barbecue green chicken, okay? With uh, some sauce, Thai sauce and garlic, yeah, and pepper, okay? I make in a pan and take uh, some uh, thing inside and this is okay. So look delicious. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ติ๊กปิ้งไก่ค่ะวันนี้จะปิ้งไก่กินก็ตำบักถั่วค่ะ อยากกินตำถั่วก็ไก่ย่างนะคะ ก็เลยย่างไก่ค่ะนี่ใส่เนยลงไปก่อนนะคะแล้วก็เอาไก่ลงไปย่างค่ะ เห็นไหม ไม่อบนะคะย่างนะคะ ย่างขาไก่นะคะ อยากกินแบบนี้เนาะย่างขาไก่ค่ะ เห็นบ่คะ You see my friend chicken is alright eat this. I want eat with papaya from Thailand, yeah, but now I make grill for uh, chicken first, okay? อ่ะค่ะ เห็นไหมน่ากินไหมน่ากินไหมมามาจะมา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 เด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนแซ่บแบบมัมมาแล้วนะคะมื้อนี้ได้ตำถั่วแขกค่ะตำถั่วแขกแล้วก็ได้ไก่ย่างนะคะย่างเองกับมือเลยนะจ๊ะแล้วก็ได้แคบหมูนิดนึงนะคะเอาออกมานิดนึงนะคะนี่ค่ะน่องไก่ใหญ่ๆย่างนะคะ แล้วเราก็จะกินกับตำถั่วแขกจ้า อยากกินแบบนี้นะคะ อยากกินแบบนี้เนาะผักกับบ่ได้หลายดอกค่ะ อยากเน้นแบบนี้นะจ๊ะ มาค่ะมามากินนำกันอ่า Hello everyone, come here or enjoy with my food. I have uh salad, I don't know bean or not, bean salad un and chicken, grilled chicken, yeah. You see, come eating with me and enjoy with me, my friend. Come here, come here. สวัสดีจ้าแซ่บแบบมัมมาแล้ว มาค่ะ มากินตำถั่วแขกนำกันค่ะมื้อนี้นี่เนาะค่ะแล้วก็ได้ไก่ย่างค่ะนำเสนอย่ำเสนอย่างเองกับมือนะคะนี่ค่ะ ไก่ย่างน่องใหญ่ๆนะจ๊ะกินกับตำถั่วแขกนะจ๊ะเนาะได้ข้าวจานเดิมค่ะแล้วก็ข้าวเคิ่นข้าวแฮมบ่ข้าวก้นหม้อนั่นนะติ๊กมากินแบบนี้เนี่ยข้าวก้นหม้อแบบนี้ค่ะ มันฮ้อนๆเลยค่ะตอนนี้เนาะมาจ้า ก่อนจะไปคำแรกก็ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะเนาะมามากินนำกันค่ะ Hello everyone, come enjoy with me in my food. Okay, today I have grilled chicken salad, bean salad, okay, and little spicy for me, but for you I not sure. Uh, my friend, when you come for look my video, please like or support me, or when you're not subscriber, please subscribe to me. Thank you so much. Come enjoy with me. มาค่ะเพื่อนๆ มาใช้มือนะคะ อืม อืม จะฉีกไก่นะคะ อืม ไก่ของเรา อืม แซ่บค่ะ หมักเองนะคะ แล้วก็ย่างค่ะในกระทะ บ่ได้อบนะคะ ย่างเอาอยากกินอย่างย่าง ข้าวเต็มปากอยู่กับเบาเข้าบาแล้วเนาะ ให้เบาในเด้อจ้ะ นี่ค่ะ อืม ไก่ย่าง อืม <laughs> กินเข้าไปค่ะ ตำถั่วค่ะ ตำถั่ว อืม อืม มาเด้อจ้ะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรป ฝั่งเอเชีย แล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะ มากินนำกันจ้า อืม มา อืม แซ่บ อืม แซ่บค่ะ หิว สดน้ำตำบักหุ่ง อืม สดน้ำตำบักถั่วว่าตำบักหุ่ง <laughs> มาค่ะ ไก่ไก่ไก่ หนังนะคะ จัดไปจ้ะ อืม อืม แซ่บ ถ้าจะกินตำถั่วผักติจะบ่ค่อยกินนะคะ ก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง อืม
อืมแล้ว เอาเก็บไว้ตรงไหนนะ มา
อืม ลูกสาวกินข้าวแล้วอิ่มแล้วจ้ะ อืม อืมแมงวันจังมันจะใส่ค่ะ เอาเปิดรถหน้าต่างอะเป็นจังซี่รถแล้วเปิดประตู มาโหลดมาเยี่ยมเฮาโหลด หน้าฮ้อนอะ มาจ้ะ คำสุดท้ายท้ายสุดนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะคะเนาะฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กหน่อยนะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ My friend, this clip for finish, okay? I must stop now for make video because I want it again later, okay? Please subscriber, like and share for me, okay? Thank you so much for come visit my channel นะคะ แซ่บแบบมัมอ๋อ yummy mom, okay? See you next video. Bye bye. อืม.